สวัสดีครับ วิถีคนวิถีวัวนะครับมื้อนี้ จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมมาเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ อายุประมาณ อ่าเดือนครึ่งแล้วเอ้ยสองเดือนครึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับสองเดือนครึ่งก็คือ ตรงเนี้ยนะครับก็เริ่มทยอยตัดแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นหญ้าไนท์นะครับ ผมเป็นหญ้าไนท์ อายุประมาณ จะสองเดือนจะเข้าสองเดือนนะครับ ประมาณอายุประมาณสี่สิบ สี่สิบห้ามื้อแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือหญ้าในนะครับ ช่วงนี้ได้ฝนนะครับ ช่วงพายุเข้ามาว่าหันนะครับ อ่ามื้อนี้นะครับก็เป็นเช้าของ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ผมวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ กลับมาเบิง หญ้าที่เฮาอ่า ปลูกไว้นะครับ มีหญ้าในนะครับ แปลงนี้เป็นหญ้าใน แปลงนี้เป็นแพงโกล่านะครับมื้อนี้ก็จะมาตัดนะครับ ตัดแล้วก็จะไปให้งัวเฮาอยู่บนเนินนั่นนะครับแล้วก็มีควายอยู่ตรงนั้นนะครับสิตัดไปให้มันนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้คือไถนาไถหยังแล้วมันฝนตกนะครับ มันลมมันหยังมันก็บ่ค่อยมีหม่อง บ่ค่อยมีหม่องกินแล้วนะครับบ่มีหม่องลามแล้วก็เฮาต้องผูกไว้แล้วก็จะตัดไปให้เขากินนะครับ อ่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งแพงโกลาก่อนนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นจังไดอันนี้ก็ หนาพอสมควรนะครับ หนาพอสมควรอันนี้เป็นห้อยกล้วยนะครับเมื่อกี้กล้วยหลุดมานะครับ อันนี้คือยาวแล้วนะครับ อันนี้คือตอแรกนะครับ ที่ว่าท่านได้ตัดเลยนะครับ เป็นตอแรกที่ว่าท่านได้ตัด นี่ครับกับเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า เริ่มหนาคักหนาแน่แล้วนะครับ ผมโอเค ต่อต่อไปก็น่าสิใส่งานได้นะครับ ก็จะจะเป็นท่อนพันธุ์ตอนยังได้นะครับ แต่ว่าสิให้ดีผมกับพุ่นละครับปีหน้านะครับ แปลงนี้นะครับเพิ่งกว่าสิพ่อสิเป็นท่อนพันธุ์นะครับ ตรงนี้ก็ตัดให้เฮาหัวกล้วยเฮาเจ้าของเนี่ยกินไปก่อน อ่าอันนี้ก็เพิ่งมาตัดไปนะครับ ฝั่งนั้นจะตัดไปได้ประมาณสามสัปดาห์แล้วนะครับ ตรงนั้นนะครับที่เห็นหนาๆนะครับสามสัปดาห์ อันนี้ก็ตัดไปได้ประมาณเกือบอาทิตย์หนึงนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตัดไปวันศุกร์ประมาณวันพฤหัสก่อนนะครับ วันศุกร์วันศุกร์วันเสาร์ที่แล้วนะครับ นี่ครับเดือนนี้ ก็โอเคอยู่นะครับถือว่าได้ยาวเติบนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะได้ประมาณเดือนหนึงนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับวัชพืชก็คือพวก เขาดีดเขาเด้งอย่างนี้นะครับต้นพืชต้นไรก็สิแซงขึ้นมาหลายจักหน่อย แต่ว่าแพงโกลาเข้ากันหนานะครับ ก็ถือว่าหนาคักหนาหนาคักแล้วนะครับ หนาคักแล้วตรงนี้ เนี่ย อันนี้คือตรงนี้คือ หนึ่งเดือนนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนเป็นตอที่สองนะครับนี่ เป็นตอที่สองกะหนานะครับ เริ่มหนาเริ่มยังแล้วนะครับ โอ้ถือว่างามนะครับ ถือว่างามอยู่ว่าท่านได้เคยใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย อาจจะ ต่อไปอาจจะเป็นเอาเอาเอาปุ๋ยคอกเฮานี่แหละครับ ผมปุ๋ยขี้งัวเฮานี่แหละครับ เฮามีตัวนี้ก็สิใส่ตัวนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าจะเอาเป็นปุ๋ยเคมีเป็นยูเรียมาหว่านนี่บ่ไหวนะครับ กระสอบหนึ่งตอนนี้ก็โอ้โห เงิน สองพัน ทอนมาจากร้อยนะครับ มันมันบ่ไหวแล้วนะครับเราบ่สามารถที่สิเอามาหว่านได้เพราะว่า คันเราเอามาหว่านแล้วเราต่อให้เราเอามาขายเป็นท่อนพันธุ์ มันก็ได้แต่ค่าปุ๋ยนะครับมันได้แต่ค่าปุ๋ยอีหลีนะครับค่าเครื่องสูบน้ำค่าน้ำมันอีก เราเลยสิบ่สามารถที่สิเอาเอายูเรียมาหว่านให้ได้แล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับเพราะน้ำมันแพงนะครับ อ่า ทั้งยูทั้งปุ๋ยก็แพงนะครับก็บ่ไหวนะครับเราบ่สามารถที่สิ เอามามาหว่านจั่งซั้นได้แล้วก็คือเป็นการปลูกเพื่อที่ ให้ให้งัวเรากินนะครับ ก็เน้นเป็น ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนะครับ แต่ว่าก็บ่ทันได้ใส่นะครับตรงนี้บ่ทันได้ใส่คือกัน ก็ว่าสิตัดอันนี้ออกแล้วนะครับจะเอากอกใส่ถุงหรืออาจจะเอาใส่รถเข็นนี่แหละครับรถเข็นนี่มามือมือละ เกวียนนะครับ เอามามือละรถจังซี่แหละครับเราก็ตักใส่มามือละรถ แล้วก็มายายนะครับเอามายายลงก่อนแล้วก็ค่อยๆตัดแล้วก็เอาใส่เกวียน เข็นเข้าไปให้งัวเรากินนะครับบ่ซั้นบ่ไหวนะครับบ่ไหวผมใช้คำว่ามันบ่ไหวเพราะว่า โอ้ค่าใช้จ่ายแพงนะครับ หญ้าโลละห้าบาทนี่ จากที่เคยเฮ็ดมาเพราะว่ามันสิบ่ค่อยคุ้มปานใดนะครับ <laughs> มันจะบ่คุ้มปานใดนะครับ ก็เลยต้องต้องลดค่าใช้จ่ายลงนะครับอ่าอันนี้นะครับผมแปลงนี้จะเป็นหญ้าไนท์นะครับไปห้องไปเบิ่งหญ้าไนท์กัน ตรงนี้มันมันสิคุ้มจักหน่อยนะครับฝั่งนี้ น้ำจะขังนะครับตรงนี้น้ำจะขังจักหน่อย เดี๋ยวพาไปยางไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้หอยคุ้ยยำพ่อพี่น้อง <laughs> คุ้ยมันหลุดนะครับผมผูกไว้แล้วมันหลุดนะครับ คุ้ยแม่ สาวนะครับนี่อันนี้เป็นหญ้าในนะครับกะ กะเขียวงามอยู่นะครับอันนี้อันนี้คือแตกมากอะ ก็เป็นหญ้าในหญ้าหยังแล้วครับตรงไหนมีพื้นที่ว่างเขาก็จะเริ่มล้มลงเรื่อยเรื่อยเรื่อยลงคือกันนะครับนี่ เริ่มยาวแล้วนะครับ ผมกะว่าอีกจักน้อยนะครับอันนี้อาจจะอีกจัก อาทิตย์หนึ่งหรือ อ่าถ้าให้ตรงแปลงนี่ที่ผมตัดนี่มันเบิดนะครับแล้วก็สิเริ่มมาตัดตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่ามันก็ยาวอยู่นะครับมันก็มีวัชพืชอย่างอื่นปนปนอยู่มีหญ้าหวายหญ้าหยังเกิดขึ้นแซมอยู่นะครับ อ่าต้นสีเขียวๆ นี่ครับพี่น้องอู้ยาวเบื้องหากเขาแตกแล้วครับนี่ เห็นหากป่ะครับเขาสิเริ่มเลื่อยเริ่มหยังแล้วนะครับ นี่ไปกับแพงโกลานี่แหละครับ อันนี้เป็นหญ้าในนะครับ มันก็อาจสิหกจักหน่อยแต่ก็ถือว่าเขียวดีนะครับเขียวดีอยู่ อ่ะเขียวดีครับครับพี่น้อง อ่า อู้ ถือว่ายาวนะครับตรงไหนบางๆจังสี่นะครับบางหม่องจะเห็นเริ่มไหมว่าเห็นเห็นเขาเริ่มจะเริ่มอ่ะ ล้มตัวลงนะครับล้มลงนี่ก็สิเลื่อยไปตามขอตามหยังนะครับ อ่าเริ่มแตกเริ่มหยังมากนะครับ ได้ตัดจักตอสองตอกันนะจะเป็น ท่อนพันธุ์นะครับได้แล้วนะครับแต่ว่าหญ้านี่ยาวอีหลีนะครับยาวไว้ ยาวไว้แต่ว่าบ่ทันได้หนาซ้ำซ้ำแปลงตรงแพงโกลาเฮานะครับ เพราะว่าปลูกหลังกันนี่เพราะว่าเดือนกว่านะครับ ตรงนั้นได้สองเดือนนะครับอันนี้เพิ่งจะได้แบบ เพิ่งจะได้มาเพิ่งจะได้จักเดือนหนึ่งนี่แหละครับ เพราะผมปลูกหลังกันประมาณเดือนหนึ่งผมจำได้นะครับ ไปย้อนเบิ่งคลิปจากจากในในช่องของเฮาก็ได้อยู่นะครับผู้ใด ที่เคยเบิ่งช่องของเฮานะครับก็สิเห็นนะครับว่าผมปลูกแปลงนี้ตอนไหนนะครับตอนนี้คือ เอ่อมันอาจสิ ซาก็แปลงนั้นจักหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้เอาเอามาปลูกที่หลังนะครับ ก็ถือว่างามอยู่นะครับตอนแรกนะครับอันนี้ มันจะพืชกระไรสิแหละครับจักต้นหญ้าต้น จักต้นนี่หยังแน่นะครับผม ซึ่งต้นใบเขาใบหยังนะครับเฮากับว่าเป็นหยัง เฮาก็ถือว่าเฮาตัดให้งัวเฮากินไปเลยนะครับก็บ่ได้ซีเรียสนะครับ ตอนแรกนะครับ นี่ ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับงามอยู่ที่นี่นะครับอีกแปลงหนึ่งครับพ่อพี่น้องนี่แปลงข้างบนนะครับตรงนี้นี่ผมปลูกแพงโกล่านะครับด้วยวิธีการคือ ปั้นกบผมปลูกต้นแปลงแรกเลยนะครับตรงนี้ แล้วที่เนี่ย ผมว่ามันบ่ได้ผลนะครับเพราะผมบ่ได้ผลผมเลยมากันกันคู่แล้วก็ ตรงนี้ก็คือมามาปลูกมาอีกรอบหนึ่งเป็นเป็นปลูกแบบหน้าตมนะครับก็เกิดหนาจังซี่นะครับ ที่นี่ฝั่งนี้นะครับที่เป็นแพงโกล่า อ่าตรงนี้นี่ ปลูกโดยวิธีการไถกบเอ้ยปั้นกบเลยนะครับพอปั้นกบอ่า <laughs> มันสิบ่ค่อย เกิดดีปานใดนะครับจังที่ผมเคยอัปเดตไปให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับว่ามันมันจะเกิดบ่ค่อยดีนะครับแล้วที่นี่นะครับช่วงนี้ ฝนตกนะครับฝนตกดูนะครับมีความชื้นในดินนะครับก็สิเริ่มเห็นแพงโกลาขึ้นมาแน่ แต่ก็สิมีวัชพืชอย่างอื่นเกิดหลายบักคักนะครับนี่จังจังพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่ครับ นี่ ต้น ก็จังต้นใบกะเพรานี่ไหมครับแต่ว่ามันเป็นเป็นหญ้าเป็นหยังนะครับต้นนี้สิมีชอบมีมดแดงงามนะครับหลายนะครับนี่ ก็เป็นวัชพืชนี่ครับ มันก็มองๆไปจังจังสี่เนี่ยมันก็มันก็มีแพงโกลาเฮาอยู่แต่ว่า มันก็มากหลายก็วัชพืชแหละครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับหกจังหยังนี่ ก็อาจสิได้มาตัดออกนะครับเพราะว่าหญ้าดอกสีขาวๆนี่ต้องเฝ้าตัดออกเพราะว่าถ้าเฮาบ่ตัดออกแล้วนี่มันมันจะแก่แล้วพอมันปลิวลงพื้นแล้วมันสิเกิดขึ้นนะครับมันแฮ่งสิแตกหนาไปกว่านี้ ก็เลยต้องมารีบมากำจัดวงจรมันก็ต้องมาตัดนะครับเดี๋ยว ผมตัดหญ้าตรงนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิออกมาตัดตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อว่าเสียบ่ให้เขาเกิดนะครับ มาตัดตรงนี้ออกแล้วยังค่อยมาตัดหญ้าในอีกเทีนึงนะครับ นี่มาเบิ่งพาพาพี่น้องมาเบิ่ง ตรงนี้นี่ผมว่า ผมปลูกก้อนแปลงนั่นอีกนะครับแปลงที่ผมตัดอีกอีกประมาณเกือบเดือนนะครับตรงนี้คือ นับอายุตั้งแต่ปลูกแล้วผมว่า มีสามเดือนได้นะครับมีสามเดือนได้ตรงนี้ ปลูกตั้งแต่ก้อนหมูเลยนะครับปลูกตั้งแต่ก้อนหมูแล้ว มันบ่ บ่งามนะครับบ่ได้ผลตามที่เราต้องการตามที่เราคาดหวังนะครับ ก็จัดการเลยโดยการไถปลูกใหม่ฝั่งนั้นเลยนะครับ อ่า จะเห็นว่ามันมันบ่งามนะครับ ตรงนี้ โซนนี้ก็ก็พอได้นะครับพอพอได้อยู่ แต่ว่าคันเราปลูกไปใช้เวลาแบบปลูกเป็นพื้นที่หลายๆนะครับ แบบ อาจจะเป็นแบบแปลงหนึ่งอาจจะสิบยี่สิบไร่หรือแบบแปลงละไร่จังซี่นะครับเราก็ปลูกแบบอ่าวิธีแบบปั่นกบก็สิดี เพราะว่าเราจัดการระบบน้ำบ่ได้ดีปานใดนะครับ แต่ว่าจั่งผมมันไกลห้วยนะครับ ผมต้องขันเป็นล็อกน้อยๆนะครับ เพื่อว่าเราขังน้ำเนี่ยมันสิได้แบบ อ่าเต็มไวนะครับ คือเราบ่ต้องแบบสูบลาดเบิดคันมันพื้นที่แปลงใหญ่หม้องลาดหม้องลุ่มหม้องสูงหม้องต่ำนะครับ มันสิได้น้ำบ่บ่ดีนะครับพอเวลาหน้าแล้งครับ มันสิบ่ได้ผลผลิตตามที่เราต้องการปานใดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแก้ปัญหาของผมไปนะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ปลูกมานี่จะเข้าปีที่สี่แล้วนะครับ แต่ละหม่องแต่ละอ่า โซนนะครับ ที่ปลูกไว้มันบ่งามหม้องใดมันมีปัญหาหม้องใดก็ปรับแก้ไขไปนะครับ หม้องแรกที่ปลูกเป็นที่เนินหน้าแล้งมาบ่มีหญ้าให้งัวกิน นะครับ แปลงที่สองลองปลูกคืออ่าฝั่งข้างถนนนะครับฝั่งพู้นครับพ่อแม่น้องจะอยู่ข้างถนน อ่าเป็นที่ลุ่มจังซี่แหละครับหน้าฝนน้ำขัง นะครับหน้าฝนน้ำขังแต่ว่า อ่าหน้าแล้งมันอยู่ไกลน้ำก็พอมีน้ำให้แหน่ก็พอได้ตัดให้หน้าแล้งนะครับ แต่มันมันบ่หลายนะครับ มันบ่หลายก็เลยต้องมา อันนี้เป็นแปลงที่สามนะครับ ที่ผมเอามาปลูกใหม่โซนนี้อยู่ไกลห้วยนะครับ แต่ก็ตรงนี้คือถมดินขึ้นอีกนะครับ ตรงนี้ แต่ก่อนมันสิต่ำกว่านี้ประมาณจะเกือบ ผมว่าน่าจะมีห้าสิบหกสิบเซนได้นะครับ ที่มันต้องต่ำกว่านี้ แต่ว่าตรงนี้ก็ถมขึ้นมาก็มาปลูกหญ้าเลยนะครับให้งัวให้ควายนะครับ ผม ก็ผมว่าก็โอเคนะครับ น่าจะได้ผลอยู่เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะครับพอผมถมขึ้นมันก็ มีมีหม่อง อ่ามีหม่องแห้งหม่องเปียก แน่นะครับก็สลับกันไป แต่ว่าจังโซนนี้มันก็อาจจะเปียกเพราะมันคุมนะครับ แต่ว่าโซนนั้นมันก็แห้งนะครับเพราะก็คือเขาตัดให้มันได้กินได้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็สิไหลมาโฮมมาทางพี่แล้วก็สิไหลลงไปให้ให้ให้เขาเข้าทางนี้นะครับ เขาก็สิเป่งลงข้างล่างไปได้จังซี่นะครับ ก็ถือว่าจัดการก็ได้ดี ดีระดับหนึ่งนะครับ ผม ค่อยๆปรับไปนะครับ ตามพื้นที่ที่มันเหมาะสมนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องแต่ละหม่องมันก็ มันก็สิบ่ซ้ำกันนะครับ ก็ก็ต้องค่อยๆปรับกันไปนะครับ แต่ละพื้นที่โอเค เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมสิไปตัดหญ้าให้งัวก่อนนะครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวแดดมันสิแดดไปกว่านี้มันสิร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โอเค เดี๋ยวจังไหนก็มื้อนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากพ่อพี่น้องนะครับอ่า ท่านไหนนะครับ ที่สนใจท่อนพันธุ์แพงโกล่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมตัดหญ้าแล้ว ผมจะเอาไปให้งัวแล้วเดี๋ยวผมจะไปอัปเดต ท่อนพันธุ์แปลงท่อนพันธุ์นะครับ ว่ามันสิพอแบ่งพ่อแม่พี่น้องได้ส่ำใดนะครับ เดี๋ยวรอติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับสิไปก่อนนะครับ ไปตัดหญ้าให้งัวก่อน ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมกดติดตามนะครับ ผมช่องวิถีคนวิถีวัวให้ของเฮานำนะครับ เพื่อบ่พลาดอ่าเป็นการอัปเดต พันธุ์หญ้านะครับ แปลงหญ้าแพงโกล่าของเฮานี่แหละครับ ผม ว่าเป็นจั่งใดมีข้อดีข้อเสียจั่งใด อ่ามีข้อแนะนำในการสำหรับมือใหม่ที่สิไปปลูกต่อไปกะ ให้เอาแนวดีๆไปปลูกเลยนะครับอีหยังที่ผมทดลองแล้วมันว่ามันบ่ดีนะครับ ก็ผมก็สิแนะนำไปว่าบ่ต้องเฮ็ดตามนะครับผมมันสิได้บ่เปลืองเงินนะครับในการลงทุนนะครับบ่เปลืองเวลาบ่เสียเวลาของเฮานะครับโอเคมื้อนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ